เปิดคำพูด ไอซ์ อภิษฎา หลังหอบน้องเลอากลับมาไทยไร้เงาสามีเศรษฐี เป็นเวลาเกือบ 5 เดือนที่คุณแม่สุดแซ่บ ไอซ์ อภิษฎา พาลูกสาวสุดเลิฟน้องเลอา บินข้ามทวีปกว่า 11 ชั่วโมงไปใช้ชีวิตอยู่กับสามีอยู่ที่ประเทศอิตาลี โดยที่คุณแม่ก็จะวาร์ปบินกลับมาทำงานที่ประเทศไทยเดือนละครั้ง เรียกว่าทำเอาสังคมสุดๆ ล่าสุด เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ไอซ์ได้ตัดสินใจพาลูกสาวกลับประเทศไทยอีกครั้ง พร้อมระบุว่ากลับมาไทยแล้ว ครั้งนี้พาเลอามาด้วย อยู่ยาวเลย พามาทำงานเป็นเด็กกองซะเลย ท่าทางจะชอบออกกอง สงสัยต้องพาโตในกองถ่ายซะละ โดยปัจจุบันไอซ์ได้พาน้องเลอาไปอยู่กับคุณตาคุณยายที่บ้านหลังใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จในกลางกรุงเทพ พร้อมอัปเดตความน่ารักของลูกสาวตัวน้อยให้พี่ๆแฟนคลับติดตามกันผ่านไอจีระบุว่า มีเด็กอยู่ดีๆก็ไม่ยอมเหยียบหญ้า ใช้เวลาพาไปนั่งอยู่ 3 วัน หลังจากนั้นก็คลานเล่นได้ละ ตอนแรกเลอาคงรู้สึกดึ๋มๆที่เท้ามั้ง มาอยู่บ้านคุณตาคุณยายให้คุณตาคุณยายหายคิดถึงค่ะ